สวัสดีค่ะ กินข้าววันนี้นะคะ มีเมนูหอยเยอะเลย อันนี้ผัดหอยลาย
うん。
อันนี้แม่แหม่มไปซื้อหอยแครงมานะคะ
うん。
ของหนูกินปลาแล้วก็สลัดมันฝรั่ง อันนี้ก็มีต้มนี่ค่ะ จืดนี่แม่แหม่มใส่ถั่ว
うん。
และญี่ปุ่นด้วยนะคะ เดี๋ยวมากินกัน แล้วตอนนี้แม่แหม่มกำลังทอดจิ้งหรีดนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะกินจิ้งหรีดทอดด้วย
あ、違う。
อ้าวไปกินข้าวกัน
オクラさん、ほら、オクラ納豆。ネバネバいっぱい食べると虜になるんだよ。うん。
ทำไมหนูอ่ะผมยุ่งจังเลยอะลูก
その花、自分やる？
大丈夫。
จะทำเอง
もう覚えてる。ああ、
うん。
間違えた。
พ่อทำให้ลูกดีกว่าเดี๋ยวเลอะเทอะ
うん。
ฉีกซ้อนไม่เป็น
そうなの？
こうでしょ。
うん。
หัวไชเท้าในสวนน่ะ
うん。
หวานหวานเนาะ
うんうん。
พ่อกินเลยมีถั่วและด้วยอ่ะ
パパね、ポテトだね。
なんか食べたいって言ったから、ママがいいよって。
จิ้งหรีดมีไข่ด้วยนะ อร่อยจังเลย จิ้งหรีด
ああ。ああ。
ไม่กินนะดีแล้วโนอ่ะแพงแพงด้วย
ああ。
จิ้งหรีด <laughs> ดูทำหน้า
これ。にクリームコロッケみたいなやつ。
อร่อย
なるほど。
美味しいな、これ。クリームコロッケの味だよ。
เดี๋ยวแม่ไปเพิ่มเค็มหน่อยดีกว่า
全然しない。
学校で給食で出てきたら食べる？
やべえ。
どうして？
ใส่แม็กกี้อร่อยอร่อย
半分食べたら先生が残していいって言われてるんだ。
ええ。
で、好き嫌いがあったら一口チャレンジしたらもう残していいんだって。そんなルールになってるんだよ。簡単でしょ？
じゃあ次は Noa channel、お弁当であれ持ってって。
うん。
อร่อย
あれんじゃない、それは。
うん。
ポテト。
ไม่ใช่แมลงไอตัวที่เล่นดนตรีเพราะๆในการ์ตูนเนี่ยจำได้ไหมเล่นไวโอลินอ่ะ ตัวที่เล่นไวโอลินอ่ะ
อืมแมลง
ลองกิน เอาลองกินดู
なんてこれ、それポテトって言うんだ。これ食べてよ。絶対食べてごらん、ほら。
ทุกเขากินกันได้ลองดูดิ
うん、やだ、汚い。
อืมแพงด้วยอ่ะ
แมลงใช่ไหม
ちょっとよく見てごらん、ほら。ほら。あーん。
虫だ。
虫じゃないよ、これ。
มันคืออาหารของมนุษย์ลูก
あん。
虫だ。目があるから虫だ、きっと。
一度金な。一度食べるか。
目があるからきっと虫だ。
虫じゃないのよ、これ。よく見てごらん、ほら、これ。これね、パンがポテトで作ったの。食べてごらん。
うん。
あ、おいしい。
อร่อยมีไข่ด้วย
あちゃん。あちゃん。
うん。
コロッケの味がする。
コロッケの味じゃない、ちょっと腐った匂い。
うん、そんなことないよ。そんなことやないの。
โอ้ยถ้าโนอากินเราอาจจะชอบอ่ะสิ
ผมไม่กินนะ
食べよう。はい、もう食べよう。
แม่มาแล้วค่ะ
ถ้านะพ่อนะกินเนื้อแกะหรือกินอันนี้กินลวกอันนี้
ไม่ต้องกินก็ได้
พ่อชอบแกนั่นอ่ะ
ซื้อมาแพง
ถ้านะกินเนื้อเป็ดไม่ใช่เนื้อแกะกินหรืออันนี้อาจารย์นี่แหละ ถ้าทงคัตสึกับอันนี้นะกินทงคัตสึ
อืม อืมหอย
パパの苦手なものは羊のお肉だもんね。
嫌い、好きじゃないの。
อืม
なんで嫌いだ
สูตรน้ำจิ้มแม่แหม่มเคยให้ไปแล้วนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ด อร่อย
なんで嫌いなの？
匂いが嫌いなの。
อืม
匂いがなかったら食べれるの？
うん、多分ね。
อืม
多分ね。多分って何のこと？
อันนี้มีแต่อาหารโปรดของแม่
うん。
อืม
うん。
เราไม่ลองกินสักตัวหนึ่งอะลูก
うん。
หืมไม่ลองกินสักตัวหนึ่งนะคะ
うん。
พอกินส้มตำเร็วนะหน่อยจ้ะ
เออ อืม ซุปหน่ะมีถั่วน่ะอร่อย เราไม่ลองกินเหรอลูก
何？
อืมไม่ต้องกินถั่วก็ได้
はいไหม
กินตัวมัน กันเลยอืม
ตัวไม่ชอบ
ถูกไหม
อืม
แม่จ๋าบูบูหัวก็ไม่ชอบข้างล่างก็ไม่ชอบอ่ะ
อร่อยจะตาย
เราจะกินหมูอ่ะ
กินดิน่ะมีถั่วด้วย
ありがとう。
食べるまだ。まだいる？これさんいるなちゃん。
まだいるよ。
หอยอร่อยนะ อืม
うん。
โอ้ยผัดหอยลาย
パパの食べて。
จานแรกของปีเลยนะคะ ที่ใส่โหระพาสดเนี่ย
うん、อร่อยนะโหระพา
ใครเขาคิดเนาะ
だって骨あったら気をつけて食べてね。分かった？
เข้ากัน
これ骨ついてんじゃない？ない、これ骨、骨。ほら。
วันนี้เมนูถูกใจแม่
うん。
กินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปต้มถั่วและให้พ่อ
うんうん。
ต้มถั่วและ
うんうん。
何？
ต้มถั่ว
本当はね。
อร่อยแฮะ กินใบโหระพาเยอะๆอร่อยเนาะ
鮭とご飯一緒に食べなさい。
うんうん。
ご飯も一緒に食べるの。
こうあら。
ตอนนี้ผักในสวนค่ะเริ่มทยอยเก็บกินได้หลายอย่างละ
それ食べて。
อร่อยจัง
こういうの食べたい。
うん。
はいはい食べたいな。
หอยอร่อยใช่ไหม
うん。
うん。
ตอนแรกไม่กินไง ตอนแรกไม่กิน พอพ่อบอกลองจึงกิน
食べなさい、これ一緒に。ほら。美味しいこれ。一緒に食べて美味しいんで一緒に食べてごらん。本当に。
偉い実際に食べて。
うん、美味しい。
うんうん。
อร่อยใช่ไหม แม่บอกแล้วอันไหนอร่อยก็อร่อยสิ เนี่ยจิ้งหรีดก็อร่อย
うん。
うん。
ちょっと辛かった。
パパもこれ洗ってあげるから。
กินจิ้งหรีดแล้วจะเสียงดีอ่ะ
あ
กินจิ้งหรีดแล้วจะร้องเพลงเสียงดีอ่ะ
あ
ลองดูสิ อาจจะเสียงดีเลยนะ
辛い。
เนี่ยกินจิ้งหรีดแล้วจะเสียงดีไง
うん。
ไม่ลองดูเหรอ
うん。
จะเรียนจีบไหมสักตัวหนึ่ง
ไม่อ่ะ แม่จ๋าอันนั้นเป็นแมลงอ่ะ
ใช่ไงคนกินแมลงได้ไม่รู้เหรอ แพงด้วย
ถ้าไม่ชอบแมลงอันนั้นอ่ะ
อร่อยนะ มีโปรตีนสูง
แมลงอันนั้นน่าจะมาจากไหนอะฮะ
แมลงที่ร้องเพลงเพราะๆไงในการ์ตูนน่ะ ที่สีไวโอลินอะจำไม่ได้
コオロギさん
จิ้งหรีด
キリギリスさんだな、ちゃん。
จิ้งหรีดอ่ะ อืม ที่มันชอบร้องตอนกลางคืน
เป็ดเป็ดเอาน้ำสิ
กินน้ำซุปสิลูก
น้ำไม่มีสิ
เนี่ยน้ำซุปกินน้ำซุป
อืม ผมใช่ไหม
อร่อย
กินนะ
อืม
ได้ね。
อืม
นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่แหม่มนะคะ ก็นั่งค่อยๆกินนะคะ ส่วนพ่อกับลูกไปอาบน้ำกันแล้วก็เหลือพี่จี พี่จีสุดหล่อของแม่ทำไมหน้าเป็นอย่างนี้เป็นขอบเข้มมาเลยอะไรนะเนี่ย โอเคนั้นคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ